พี่รู้จัก New Normal ไหม New Normal อะ
ไม่รู้จัก
พี่มีความเห็นไงกับอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เงินเฟ้ออะพี่รู้จักเงินเฟ้อไหม ความเห็นนะความเห็น มึงเอาใครมาเนี่ย
ช่างก๊อฟอานนท์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าจะรู้ก็รู้แค่ว่าถ้าตกงาน ก็ต้องไปขอข้าวเขากิน รู้ว่าถ้าเป็นหนี้ ก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ รู้ว่าอะไรเกิน รู้ว่าอะไรจำเป็น แต่ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไร ขอแค่มีงานทำ รู้อะไรคือความจริง ช่างก๊อฟอานนท์ไม่รู้จริงๆว่าวิกฤตนี้จะจบลงเมื่อไหร่ จะยาวนานอีกสักแค่ไหน เขารู้แค่ว่าเมื่อไปต่อไม่ไหวก็กลับคืนมาบ้านเกิดเริ่มต้นใหม่ ไม่มีต้นไม้ใดจะเจริญเติบโตได้ดีเมื่ออยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ และไม่มีการยืนใดที่จะภูมิใจไปกว่าการได้ยืนบนขาของตนเอง ชีวิตคนที่ตกงานก็ถึงกับเสียศูนย์เมื่อผิดหวังในสิ่งที่ตั้งใจ ความโศกเศร้าไม่อาจที่จะหายไปภายในข้ามคืนเดียว นอนกับสะอื้นกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว แต่ก็ต้องกลับลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ คิดอยู่ในใจว่าจะทำเช่นไรให้มีกิน เหมือนต้นไม้ที่ยืนหยัดต้านกระแสลมและสายฝนกระหน่ำต้องมีรากฐานที่แข็งแรง เมื่อเรายังมีมือมีแขนมีขาที่แข็งแรง จะขอยอมตายอย่างเสือ จะไม่ยอมเป็นคนที่ทำความผิด เพื่อให้ได้มีเงินซื้อข้าว รู้ในสิ่งที่ถูกผิด ไม่ใช่หมาที่ไปกินขี้ เพื่อไม่ยอมอดตายนั่นเอง
หนุ่มรถอีแต๊กครับผม
และต้องทนเสียงคำพูดถากถางของคนรอบข้างว่าเราเป็นคนตกงาน
นี่ได้กี่ไร่ครับได้กี่บาทโอ้
แต่ก็ต้องใช้หนึ่งสมองสองมือรับจ้างเพื่อได้เงินมาซื้อข้าวกิน ช่างก๊อฟอานนท์จบปวส.ทำสิ่งประดิษฐ์แรกออก เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เป็นคนที่ถามตัวเองอยู่เสมอว่าที่จริงแล้ว เราคือใคร ควรทำอะไร คิดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าอย่างไร ต้องสร้างอาหารไว้เมื่อไหร่ กินแค่ไหน อยู่ยังไง เมื่อถึงเวลานอนแล้ว ให้มันหลับสนิท แล้วชีวิตคุณล่ะ ต้องการอะไร?